พูดจบปุ๊บตะขาบยักษ์ก็โผล่มามันมีขาเป็นมือมนุษย์ส่วนตรงหัวก็มีใบหน้าผู้หญิงที่เอาแต่หัวเราะจนหน้าขนลุกทุกคนต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิตโดยมีตะขาบผีเลื้อยตามมาอย่างกระชั้นชิดนิชิยามะบอกว่าหากเราไม่ไปมองไม่ไปสบตามันละก็บางทีมันอาจจะเลื้อยผ่านพวกเราไปก็ได้ทุกคนจึงตกลงตามนั้นค่อยๆเดินกันไปทีละนิดเจ้าตะขาบยักษ์แสยะยิ้มมันกำลังไต่ขึ้นมาแล้วทันใดนั้นคาโต้ก็สะดุดจนเกือบล้มเขาดันเผลอไปสบตากับเจ้าตะขาบผีเมื่อเหยื่อสบตาก็ถึงเวลาเขมือบแล้วตะขาบผีแสยะยิ้มมันอ้าปากกว้างแล้วพุ่งเขมือบคาโต้ทุกคนพากันเผ่นหนีสุดชีวิตโดยมีตะขาบผีเลื้อยตามมาอย่างบ้าคลั่งทุกคนหนีเข้ามาหลบในห้องเจ้าตะขาบมันตามเข้ามาไม่ได้แต่ยังวางใจไม่ได้มันอาจจะโผล่มาอีกก็ได้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอยเมื่อต้องติดอยู่บนเกาะที่เต็มไปด้วยอสูรกายและภูตผีปีศาจขนาดยักษ์เหล่ามนุษย์จึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกับ higanjima เกาะกระหายเลือดเรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้นเราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เจ็ดสิบ ปีก่อนมีการทดลองสร้างอสูรกายขึ้นบนเกาะฮิเกนชิมะการทดลองครั้งนั้นให้กำเนิดมิยาบิแวมไพร์ที่โหดที่สุดในโลกอากิระและพรรคพวกติดอยู่บนเกาะฮิเกนชิมะและได้รับการฝึกฝนจากอาจารย์ผู้ที่ต่อสู้กับกองทัพแวมไพร์ของมิยาบิอย่างไม่ยอมแพ้อากิระฝึกวิชาอย่างบ้าคลั่งจนแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าอยู่มาวันหนึ่งหมอนี่ก็ลอยมาเกยตื้นบนเกาะฮิเกนชิมะเขาคือคาโต้คาโต้จำได้ลางๆว่ามีบางอย่างต่อยเรือเขาจนพังยับคาโต้สลบแล้วก็มาตื่นบนเกาะแห่งนี้คาโต้ไม่รู้ว่าตนเองติดอยู่ที่ไหนกันแน่เขาเดินไปเรื่อยๆแล้วก็พบหมู่บ้านคาโต้หิวน้ำมากในขณะที่กำลังตักน้ำคาโต้ก็ต้องช็อกเพราะมีมือใครก็ไม่รู้อยู่ในบ่อน้ำคาโต้วิ่งเข้าไปในบ้านพยายามตะโกนขอให้คนช่วยและเขาก็ต้องช็อกกว่าเดิมเมื่อเห็นชายคนนี้ที่ถูกขังอยู่ในถังไม้ดูเหมือนเขาถูกทำให้กลายเป็นถังกดเลือดอารมณ์ประมาณถังกดน้ำตามโรงเรียนนั่นแหละครับหมู่บ้านแห่งนี้คือหมู่บ้านแวมไพร์คาโต้กรีดลั่นแล้วเผ่นหนีสุดชีวิตคืนอยู่ต่อโดนจับทำเป็นถังกดเลือดแน่ในขณะที่คาโต้กำลังแย่ชายคนนี้ก็โผล่มาช่วยเขาตวัดดาบฟาดฟันเหล่าแวมไพร์และพาคาโต้วิ่งหนีสุดชีวิตคนที่มาช่วยคาโต้คือเคนเขาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นบนเกาะฮิเกนชิมะให้คาโต้รู้เกาะแห่งนี้คือสนามรบระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์พวกอากิระคอยปกป้องชาวบ้านและทำสงครามกับแวมไพร์อย่างไม่ยอมแพ้ แม้จะเป็นแค่มนุษย์ แต่อาจารย์กับอากิระก็ฝึกฝนจนสามารถกำจัดแวมไพร์ได้เป็นจำนวนมาก ลูกกระจอกพวกนี้จัดการได้ไม่ยาก แต่พวกแวมไพร์ก็มีอสูรกายยักษ์ที่แข็งแกร่งโคตรๆมันคือยักษ์โอนิ มันคำรามลั่นและเหวี่ยงหมัดกระหน่ำโจมตีอากิระ ขืนโดนมันต่อยมีหวังคงแบนเป็นกล้วยปิ้ง การโจมตีของอากิระทำอะไรมันไม่ได้เลยสักนิด โอนิคำรามลั่นมันกระทืบอากิระจนลงไปนอนกองกับพื้น ในขณะที่อากิระกำลังแย่ อาจารย์ก็โผล่มาช่วย อาจารย์กับอากิระช่วยกันสู้ อาจารย์เหวี่ยงท่อนไม้เพื่อส่งตัวอากิระไปโจมตีจุดอ่อนของโอนิ จนในที่สุดก็สามารถกำจัดมันได้ มิยาบิส่งเจ้าโอนิตัวนี้มาทดสอบฝีมือของอากิระ เขาอยากเปลี่ยนอากิระให้กลายเป็นแวมไพร์ เพราะถ้ามีอากิระเป็นพวกกองทัพแวมไพร์ของเขาจะแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า อากิระในตอนนี้ยังไม่แกร่งพอจะกำจัดมิยาบิได้ แถมมิยาบิยังมาพร้อมฝูงแวมไพร์ไททัน อากิระไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้ อาจารย์เองก็เข้ามาช่วย ในขณะที่พวกอากิระกำลังสู้ ยูกิที่ยืนดูสถานการณ์อยู่นั้น เธอยิงธนูใส่มิยาบิ แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ ยูกิกำลังแย่ แต่อากิระที่โดนแวมไพร์ไททันโจมตีใส่อย่างต่อเนื่อง เขาจึงไปช่วยเธอไม่ได้ นั่นจึงทำให้ยูกิโดนกัดแล้ว แต่โดนกัดไม่ได้ทำให้ติดเชื้อ จะต้องได้รับเลือดของอากิระจึงจะกลายเป็นแวมไพร์ได้ อากิระพยายามสู้ แต่อาวุธธรรมดาของมนุษย์ทำอะไรมิยาบิไม่ได้ มันจะบาดเจ็บ แต่ร่างกายมันก็จะกลับคืนสภาพ รักษาตนเองได้เพียงเสี้ยววิ ทันใดนั้นมีลูกธนูลึกลับพุ่งปักลูกตามิยาบิ พวกอากิระจึงอาศัยจังหวะนี้เพ่นหนีไปได้ ก่อนหน้านี้อากิระเคยมีพี่ชายชื่อฮัตสุชิ ฮัตสุชิยอมเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นแวมไพร์เพื่อจะใช้พลังนั้นกำจัดมิยาบิให้ได้ แต่เขาดันตกเป็นทาสของมิยาบิไปซะแล้ว แวมไพร์ทั่วไปนั้นไม่ได้เป็นอมตะ หากเราตัดหัวมันได้มันก็จะตุย แต่สำหรับเจ้ามิยาบิแล้วคงมีแต่วัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง เท่านั้นที่จะกำจัดมันได้ วัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง อยู่ที่แลบทดลองที่สร้างมิยาบิเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว แต่จะไปที่แลบทดลองได้นั้นจำเป็นต้องบุกฝ่าเข้าไปในรังแวมไพร์ พวกอากิระจะเริ่มบุกโจมตีพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่พวกแวมไพร์กำลังเมาขี้ตา อาจารย์ก็นำกองทัพชาวบ้าน บุกถล่มรังแวมไพร์เพื่อถ่วงเวลาให้กลุ่มอากิระไปยังแลบทดลองให้ได้ แต่พวกแวมไพร์มีจำนวนเยอะมาก แถมยังมีไคจูหัวฉลามตัวใหญ่ยักษ์ มันมีดวงตาผุดออกมาทั่วทั้งร่าง มันมองเห็นได้จากทั่วทุกทิศ อากิระจะต้องกำจัดมันให้ได้ ไคจูหัวฉลามคำรามลั่น มันตวัดกล้องเล็บโจมตีอากิระ ไม่ว่าจะหลบไปทางไหน มันก็มองเห็นได้ แบบนี้โจมตียังไงก็ไม่โดนแน่ แถมร่างกายที่ใหญ่ยักษ์ไม่ได้ทำให้มันเคลื่อนไหวช้าลงเลยสักนิด ขืนเป็นแบบนี้อากิระโดนเขมือบแน่ และในขณะที่เขากำลังแย่ พี่ชายของเขาก็โผล่มาช่วย แม้จะกลายเป็นแวมไพร์แล้ว แต่ฮัตสุชิก็ยังคอยปกป้องอากิระ หากสองพี่น้องช่วยกันสู้ จะต้องกำจัดเจ้าไคจูหัวฉลามได้แน่ จะต้องอยู่กันคนละทิศและบุกโจมตีพร้อมกันแบบนี้ จึงจะโจมตีมันได้ อากิระกับฮัตสุชิกระหน่ำฟาดฟันอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะเหวี่ยงดาบปลิดชีพ จนไคจูหัวฉลามสู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย แม้จะคอยช่วยอากิระ แต่ฮัตสุชิที่เป็นแวมไพร์ก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายมนุษย์ เขาตกเป็นทาสของมิยาบิ และคอยทำตามคำสั่งของมิยาบิเท่านั้น ต่อมาพวกอากิระบุกมาถึงประตูศูนย์วิจัยแล้ว แต่ตรงนี้ก็มีแวมไพร์ไททันคอยขวางไว้ อากิระพุ่งเข้าต่อสู้ เขาจะถ่วงเวลาให้ ทุกคนจึงอาศัยจังหวะนี้พังกำแพงเข้าไปในศูนย์วิจัยได้ แต่ภายในศูนย์วิจัยนั้นก็เต็มไปด้วยกองทัพแวมไพร์ โดยนิชิยามะเตรียมระเบิดมาเพื่อการนี้ เขาโยนระเบิดใส่พวกแวมไพร์จนระเบิดตูม บวกกับวิชาดาบของอากิระ ในที่สุดก็กำจัดแวมไพร์จนหมดเกลี้ยง ต่อมาพวกเขามาถึงห้องแลบแล้ว วัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง จะต้องอยู่ในห้องนี้แน่ ทุกคนแยกย้ายกันสำรวจรอบๆ จนในที่สุดก็พบวัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง แล้ว ทันใดนั้นฮัตสุชิก็โผล่มา เพราะเขาก็ได้รับคำสั่งจากมิยาบิให้มาชิงวัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วย อากิระในตอนนี้ยังเอาชนะฮัตสุชิไม่ได้ เขาโดนอัดจนน่วม และในขณะที่อากิระกำลังแย่ เลก็เข้ามารับคมดาบแทนเขา ฮัตสุชิเก็บวัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง ก่อนจะเดินจากไปแล้ว เรปกป้องอากิระ เพราะเธอรู้ว่ามีเพียงอากิระเท่านั้นที่จะกำจัดมิยาบิได้ เรบาดเจ็บสาหัสมากก่อนจะจากไปอย่างสงบแล้ว เลสู่ขิตไปได้ไม่นานนัก พวกอากิระก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กดังอยู่นอกห้อง เมื่อไปดูพวกเขาก็พบคาโต้ที่เดินหลงเข้ามาในนี้ คาโต้บอกทุกคนให้รีบหนีเร็วเข้า ตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายมันกำลังมาแล้ว พูดจบปุ๊บตะขาบยักษ์ก็โผล่มา มันมีขาเป็นมือมนุษย์ ส่วนตรงหัวก็มีใบหน้าผู้หญิงที่เอาแต่หัวเราะจนหน้าขนลุกทุกคนต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต โดยมีตะขาบผีเลื้อยตามมาอย่างกระชั้นชิด นิชิยามะบอกว่าหากเราไม่ไปมองไม่ไปสบตามันละก็ บางทีมันอาจจะเลื้อยผ่านพวกเราไปก็ได้ ทุกคนจึงตกลงตามนั้น ค่อยๆเดินกันไปทีละนิด เจ้าตะขาบยักษ์แสยะยิ้ม มันกำลังไต่ขึ้นมาแล้ว ทันใดนั้นคาโต้ก็สะดุดจนเกือบล้ม เขาดันเผลอไปสบตากับเจ้าตะขาบผี เมื่อเหยื่อสบตาก็ถึงเวลาเขมือบแล้ว ตะขาบผีแสยะยิ้ม มันอ้าปากกว้าง แล้วพุ่งเขมือบคาโต้ ทุกคนพากันเพ่นหนีสุดชีวิต โดยมีตะขาบผีเลื้อยตามมาอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนหนีเข้ามาหลบในห้อง เจ้าตะขาบมันตามเข้ามาไม่ได้ แต่ยังวางใจไม่ได้ มันอาจจะโผล่มาอีกก็ได้ พวกอากิระเดินมาเจอรถราง มันน่าจะพาพวกเขาหนีออกไปได้ และสิ่งที่ทุกคนกลัวก็เกิดขึ้น เจ้าตะขาบผีมันตามมาทันแล้ว มันพุ่งใส่พวกอากิระด้วยความเร็วสูงมาก พวกอากิระออกแรงดันรถรางสุดชีวิต และพากันเผ่นหนีขึ้นไปบนรถ รถรางทะยานเร็วมาก ยักษ์กะกำลังนั่งรถไฟเหาะยังไงอย่างนั้น แต่เจ้าตะขาบผีก็ยังเลื้อยตามมาอย่างบ้าคลั่ง พวกอากิระปาระเบิดใส่มันจนระเบิดตูม ตะขาบผีหยุดชะงักก่อนจะเลื้อยไปทางอื่นแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ตะขาบผีมันเลื้อยมาดักข้างหน้า ดูจากความเร็วที่รถวิ่ง รถรางน่าจะพุ่งผ่านตะขาบผีไปได้ และก็เป็นอย่างที่คิด รถรางลอยเหินฟ้าถลายไปบนตัวตะขาบผี อีกนิดจะถึงทางออกแล้ว แต่ตะขาบผีก็ยังตามมาไม่เลิก และในที่สุดพวกอากิระก็หนีออกมาจากศูนย์วิจัยได้ พวกเขากระเด็นตกลงไปในน้ำ เจ้าตะขาบจึงตามมาไม่ได้ ในที่สุดทุกคนก็รอด เวลาต่อมาอากิระเดินทางมาที่หมู่บ้านแวมไพร์เพื่อชิงวัคซีน ห้าศูนย์หนึ่ง คืนมาจากฮัตสึชิ แม้ฮัตสึชิจะไม่อยากทำร้ายอากิระ แต่เขาตกอยู่ใต้อานัตของมิยาบิ ฮัตสึชิขัดคำสั่งมิยาบิไม่ได้ สองพี่น้องจึงต้องต่อสู้ บุกเข้าปะทะกันอย่างไม่ยอมแพ้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดมาก รอบนี้ดูเหมือนอากิระจะชนะ แต่ฮัตสึชิก็ใช้พลังแวมไพร์เข้าต่อสู้ จนอากิระเกือบจะแย่ สองพี่น้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นานมาก แต่สุดท้ายอากิระก็เป็นฝ่ายชนะ แม้จะกลายเป็นแวมไพร์ แต่ฮัตสึชิก็ยังปกป้องอากิระจนวินาทีสุดท้าย เขาขอให้อากิระปลิดชีพเขาซะ เขาไม่อยากทนอยู่ในสภาพนี้อีกต่อไปแล้ว เหล่าแวมไพร์ในหมู่บ้านก็ตัดสินใจจบชีวิตไปพร้อมกับฮัตสึชิด้วย ไม่นานนักมิยาบิก็โผล่มา ถึงเวลาตัดสินแพ้ชนะกับอากิระ อีกด้านหนึ่งที่หมู่บ้าน มิยาบิส่งกองทัพอสูรไปทำลายหมู่บ้าน สงครามระหว่างแวมไพร์กับมนุษย์บนเกาะฮิเกนชิมะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ โดยหนังก็ตัดจบไปซะดื้อๆผมเองก็หวังอยากจะให้มีภาคต่อไปเร็วๆนี้ ก็จบกันไปแล้วครับกับฮิเกนจิมะเกาะกระหายเลือด เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย